ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณประกิตช่วยวิเคราะห์แนวโน้มสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้าสักนิดนึงค่ะว่าจะลงทุนยังไงดีคะ
คือสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องการประชุม FOMC
ค่ะ
นะครับก็คงน่าจับตามาก เพราะว่าคุณเจเน็ตเยเลนเองก็จะเป็นผู้แถลง
อืม
หลังการประชุมเอง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็คงมี keyword ที่สำคัญนะครับว่า จะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่
อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะทำให้ตลาดเนี่ยมีความผันผวนสูงนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือเรื่องกรีซเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยดี แล้วก็มีความเป็นไปได้แล้วว่าอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
นะครับ เราถึงได้เห็นการกลับมาติดลบอีกครั้งหนึ่งของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ตรงนี้นี่ก็ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับ ส่วนบ้านเราเองนะปัจจุบันเนี่ยก็หมดเรื่องเก็งกำไรไปแล้วนะครับ คงอัตราดอกเบี้ยนะครับ กลุ่มธนาคารพาณิชย์ปรับเพิ่มขึ้นมาแล้ว
อืม
นะครับ อาจจะยังมีแค่กลุ่มรับเหมาก่อสร้าง อาจจะมีประเด็นเรื่องของการเก็งงานประมูลใหญ่ๆของภาครัฐ นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นตัวช่วย แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันมีโอกาสโดนขายทำกำไรมากนะครับ โดยเฉพาะพวกกลุ่มอสังหากลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มวัสดุก่อสร้างที่ก่อนหน้านี้วิ่งขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม
ก็มีโอกาสโดนขาย เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยผมมองว่าตัวช่วยมันมีน้อยกว่าตัวถ่วง
ค่ะ
ก็ทำให้มีโอกาสปรับลดลงนะครับ
อ๋อ มองดัชนีหุ้นไว้ที่เท่าไหร่คะสัปดาห์หน้า
คือถ้าต่ำกว่า 1,510 เนี่ย ผมว่าสัปดาห์หน้ามีโอกาสเทส 1,500 สูง ถ้าวันนี้ปิดต่ำกว่า 1,510 นะครับ
ค่ะ
ก็สัปดาห์หน้าก็คงเทส 1,500 นะครับ
อืม ค่ะไปดูตัวหุ้นกันบ้างดีกว่า มีหุ้นแนะนำไหมคะสัปดาห์นี้
คือ หุ้นแนะนำเนี่ยก็คงเป็นหุ้นต่อเนื่องกับเมื่อตอนช่วงเช้านะครับ ก็คือผมขอเลือกตัว
ค่ะ
TK
ค่ะหุยบวกมา 4%
นะครับ TK วันนี้ตลาดเนี่ย ติดลบไปเยอะนะครับก็ขอให้ติดลบพอสมควรแต่ว่า
ค่ะ
TK เนี่ยสามารถบวกสวนได้ 4% กว่าได้นะครับนี่คือแสดงถึงความแข็งแกร่งนะครับ
อาค่ะ อืม
ไฮไลท์ของ TK เนี่ยก็อย่างแรกเนี่ยมันเป็นหุ้น laggard
ค่ะ
นะครับ เราเห็นได้ว่าเมื่อวาน GL เนี่ยมีการพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ทำ new high แต่ปรากฏว่า TK เนี่ย ทำ new low ในรอบปีด้วยซ้ำไป อยู่บริเวณ
ค่ะ
low นะครับ เพราะฉะนั้นความต่างตรงนี้เนี่ยมันก็เห็นถึงความห่างนะครับ ทั้งที่ทำธุรกิจประเภทเดียวกันก็คือ leasing สินเชื่อมอเตอร์ไซค์แล้วก็กำไรในแต่ละไตรมาสเนี่ยใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะครับ แต่ณปัจจุบัน TK ในราคาค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับ GL อันนี้อย่างแรกนะครับ
อืม
เรื่องของราคา
ค่ะ
laggard มาก
ค่ะ
อย่างที่สองเนี่ย ในแง่ของผลประกอบการงวดไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ ก็ตกประมาณ 115 ล้านได้ถ้าผมจำไม่ผิด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ในงวดไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราเห็นถึงสัญญาณการยอดจำหน่ายรถจักรยานยนต์เนี่ยขึ้นมาถึงประมาณ 470,000 คัน
ค่ะ
ซึ่งดีกว่าช่วงเดียวกันของเมื่อปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 10% นะครับ
อืม
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ไตรมาสที่ยอดขายจักรยานมันผงกหัวขึ้น อันนี้ก็เป็นสัญญาณดีนะครับ
ค่ะ
อย่างที่3 TK เนี่ยเมื่อก่อนตั้ง สำรองหนี้ไว้เยอะมากจนมีผลกระทบต่องบของเขานะครับแต่เราเริ่มได้เห็นการตั้งสำรองที่ลดน้อยลงแล้วเท่าที่เราสอบถามมาก็มีแผนที่จะลดลงมากขึ้นเพราะว่าสถานการณ์
ค่ะ
NPL เนี่ยมันเบาลงนะครับก็ดูได้จากตัวเลขสัดส่วน
ค่ะ
NPL จากเดิม 5% ตอนนี้ก็เหลือแค่ 4.8% เท่านั้นนะครับ
อืม
นั้น TK ผมก็เลยว่า ถ้าเราไปดูที่กราฟเนี่ยมัน
<chuckles> ค่ะ
very low ใน รอบๆปีได้เลยนะครับ
อ๋อ
แล้วการซื้อตรงนี้เนี่ยความเสี่ยงที่จะโดนขายทำกำไรลงมาหนักๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีเพราะว่าคนที่อยากขายมันขายกันไปเยอะแล้ว
ค่ะ
ไอ้ที่มันไม่ลงไปมากกว่านี้ก็เพราะว่าคนที่เขามีอยู่เขาไม่ได้ขาย นะครับเพราะฉะนั้นการที่มันเพิ่งปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยน่าจะณปัจจุบันเพิ่งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาขึ้นต่อเนื่องวันนี้เนี่ยผมคิดว่า
อืม
หลายๆคนเพิ่งเข้าไปซื้อเท่านั้นซึ่งถ้าเราดูวันนี้ในสตรีมมิ่งก็ได้เนี่ยทุนโดยส่วนใหญ่ที่กองกันอยู่เนี่ยคือ10บาท10ตังค์
ค่ะ
นะครับเราถึงได้เห็นว่า10บาท10ตังค์ตอนนี้แข็งมาก
ใช่
อยู่ตรงนี้มาทั้งวัน นะนั่นหมายความว่าทุนส่วนใหญ่คนอยู่ที่ตรงนี้นะครับก็
ค่ะ 10 บาท
ถ้ามันข้ามไปได้ก็มีโอกาสไปได้ต่อเมื่อวานมีมูลค่าการซื้อขายแค่6ล้านแต่วันนี้เนี่ยเข้ามาเกือบ40ละ นะครับมันก็สะท้อนได้ถึงความสนใจของตลาดเนี่ยกำลังโฟกัสมาที่ตัวนี้เริ่มมีคนเริ่มมามองมากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วมันเพิ่งเริ่มขึ้นเนี่ยแล้วเมื่อบวกกับความที่มัน laggard เนี่ยผมว่ามีโอกาสจะไล่ขึ้นต่อเนื่องได้นะครับผมก็ยังเป็นหุ้น
ค่ะ
top pick ที่สามารถซื้อได้นะครับ
อืมคุณประกิตมองเป้าไว้ที่เท่าไหร่คะ
เบื้องต้นเนี่ยเราก็ยังเอาแฟร์เดิมไว้อยู่ที่11บาท10นะครับก็คงลุ้นให้ไป test ไม่น่ายาก
<chuckles> 10 บาท10ค่ะ
นะครับครับ
อืมอันนี้มองในระยะสั้นกลางหรือยาวคะ
สั้นครับ
สั้นสักประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อไหร่แต่ไม่นานหรอก
<laughs> ไม่นานนะคะ
นะครับครับ
สำหรับคนที่ยังเก็บไม่ได้นี่เก็บตอนนี้ได้ยังทันอยู่ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าต้องเก็บ
ค่ะ
เร็วๆเลยนะครับก่อนตลาดปิดเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
ก็คือ STPI นะครับถ้าเมื่อวานแค่ได้ดูเว็บไซต์นะครับข่าวต่างประเทศเนี่ย
S ค่ะ
เราจะเห็นว่าปิโตรนาสเนี่ยมีการพูดคุยกับทางด้านแคนาดาแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ น่าจะมีการแถลง Final Project เนี่ย ในเร็วๆนี้นะครับเราก็น่าจะมีการเปิดเผยว่าใครจะเป็นผู้รับเหมาหลัก
ค่ะ
นะครับถ้าเป็น Bechtel หรือเป็น KJC นะครับ ขออภัย KJC ของผมจำไม่ได้แล้วว่าระหว่าง Bechtel แล้วอีกเจ้าหนึ่งคือใครนะครับจำชื่อไม่ได้เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
แต่ทั้งสองเจ้าที่เป็นแคนดิเดตเนี่ยเขาดีลงานกับ STPI อยู่แล้วนะครับ
อืม
ถ้ามีการประกาศว่าใครได้เป็นผู้รับเหมาเนี่ยทุกคนก็เชื่อมโยงไปถึง STPI ได้
อือฮึ
ก็เชื่อว่าราคามีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นนะครับงาน Pacific Northwest นะครับก็
ค่ะ
เชื่อว่าอาทิตย์หน้าน่าจะมีความชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ย STPI ผมคิดว่าต้องเก็บได้ละ
เก็บแล้วนะราคานี้นะคะ 17บาท
นะครับเก็บเพิ่มนะครับคือเราแนะนำมาโดยตลอดอยู่แล้ววันนี้ก็เก็บเพิ่มไป
ค่ะ
ส่วน TK เนี่ยก็ถือเพราะมัน laggard นะครับ
ค่ะ อ๋อวันนี้มี2ตัวนะคะ ค่ะคุณประกิตคะรบกวนถามตัว
ครับ
TFEX สักนิดนึงค่ะ
ครับก็ส่วน TFEX เนี่ยขอรอดูสถานการณ์ตลาดนะครับ
<laughs> ได้ค่ะ
สัปดาห์หน้า 1,500 เนี่ยว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ
อืมได้ส่วนทองคำล่ะคะ
ส่วนทองคำเนี่ย no comment ฮะ
No comment
นะครับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นช่วยฝากอะไรถึงนักลงทุนสักนิดนึงค่ะสัปดาห์หน้า
ก็ฝาก TK กับฝาก STPI ส่วนตลาดต้องระวัง
<laughs> ค่ะ
นะครับ
โอเคได้ค่ะคุณประกิตขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ